เวียดนาม
เวทนาชิบหายเลย
เวียดนามยิ่งกว่านี้ยิ่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
แล้วเอามาขังไว้กี่วันกี่คืนแล้วอ่ะ
ป่าแห้งแล้ว
ดูแต่ แล้วมาขังไว้เพื่ออะไรนี่
มันรู้ไงมันเอาจากตรงนู้นไงอ้อยเอามาจากที่ตะลุนนั่นเอามันมันรู้ว่าทีหลังมันรู้ว่าป้าต้องดูแลอีก
เออ เออ
มันคิดอย่างนั้น
แล้วมันคิดไหมว่าป้าหลันจะเอาอะไรให้กิน
ไม่ไม่คิดหรอกคนนั้นบอก
กินแล้วลูกกินแล้วกินแล้ว
กินลูกกินไป อ่ะอ้อยอีกตัวอยู่ไหน
นี่มันอยู่ข้างหลังอ้อยนี่
เออเป็นคลิปหลักคลิปเรื่อง
เออมันรู้ไปหาที่อยู่ตรงไหนให้ล่ะที่ในวัดก็มีงานตอนนี้
ทำไงเนี่ย
จะต้องเอาไปพักที่บ้านก่อนแล้วเดี๋ยวให้งานเสร็จก่อนแล้วก็
งานเสร็จอืม
เออถึงจะเอามันไปไว้ได้
เอาไปไว้บ้านที่บ้านเก่าข้าไม่ได้นะ
บ้านเก่าได้เข้าได้แต่ว่า
มันมีกุญแจ มีกุญแจ
มันอ้อยกลัวมันจะเห่าไหม มันเห่าไหม
แต่ถ้ามันกินอิ่มมันไม่เหงา
ฮะ
ทนทนเอาไปไว้บ้านเก่าไหมก่อนป้าว่า
ไม่น่านะ เออ
ให้มันกินได้อิ่มเลยไม่เป็นไร
แล้วดูสภาพแต่นี้
ถ้ามันกินได้อิ่มให้มันกินได้อิ่มนะ
มันไม่น่าจะร้องอะถ้ามันมันกินอิ่ม
มันไม่ต้องถ้ามันอิ่มในวันนี้นี่วันนี้ก็อีกเดี๋ยวป้าว่าป้าให้กินแล้วเมื่อตอนเช้าเมื่อตอนเช้าป้าถึงป้านี่ มันกัดตอนที่มันหิว
เออมันหิวเลยหมามันยังกินนมไง
มันหิว มาเพราะว่าป้าก็ได้มาครั้งเดียวไง ได้มาครั้งเดียว
เอ้ยไอ้ดำน้อย แม่เอ้ยตัวนี้ฉัดสภาพ
คืนก่อนนะ
มองแมงนี่
ป้ากินคือ กินหัว
กินนะลูกกินได้อิ่มเลย ก็เดี๋ยวเอาใส่ตะกร้านั่นแหละไปสองตะกร้า
มันกินแล้วแต่อ้อยมันมันไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะมันกินแล้วไงเพราะป้ากินแล้วนั่นแหละ
มันเออไม่ได้กินแล้วแหละ
เดี๋ยวเอาข้าวที่ใส่ไปถุงนี่ไม่ดีกว่าพาไปให้กินที่นู่น
เออเดี๋ยวปะเดี๋ยวมันกินให้เสร็จเดี๋ยวค่อยโกยใส่เอากลับไปให้มันไปกินที่บ้าน
อืมกลับไปให้กินที่นู่นพอมันกินเสร็จมันไม่เป็นไรนี่มันไม่นั่น
เห็นดูแม่เอ้ย
นี่นานจ้ะ เดี๋ยวไปทำคลิป
ลำบาก นี่ถ้าไม่ได้ป้าหลันทำไง
ไม่ไม่ไม่ต้องคิดเลยว่าไม่ได้ประหลัดเพราะป้าต้อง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 นั่นอยู่แล้วไงเพราะมันไม่รู้ไปไหนเพราะป้าก็ต้องมาทุกวันอยู่แล้วมันก็ต้องมันก็ต้องไม่ ไม่พ้นมันไม่คิดหรอกว่ามันเป็นยังไงมัน ไม่เป็น
กินนะลูกกินนะกินนะ เมื่อเช้าป้าหลันให้มันกินแล้วไง
พอมาแล้วตอนนี้ไงมาเอาไอ้พวกนี้นั่นแหละ เดี๋ยวนี้นะต้องรีบกว่าต้องรีบเมื่อก่อนมาก่อนเที่ยงเดี๋ยวนี้ต้องมา มาก่อนเที่ยงต้องมารีบเผื่ออีกแล้วเราข้าวสารก็ไม่มีจะแบ่งแบ่ง แบ่งคนมาที่บ้าน
ไม่คือถ้าจะเอาไปให้ใครก็เอาไม่ใช่เอามาขังไว้แบบนี้กี่วันกี่คืนมาแล้ว
ใช่ เออมันไม่ใช่นะอ้อย มันไม่รับสารนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อยจะเขียนไลน์
เท่ากับเป็นการ เป็นการอันนั้นนะ
จะส่งไลน์ไปให้มันเลยบอกว่า
เป็นการทรมานสัตว์นะเนี่ย
ต่อไปนี้นี่เป็นการทรมานสัตว์นี่นี่เรียกตำรวจมาได้เลยนะ
ใช่ ที่จริงงั้นเรียกตำรวจได้นะ
เราพูดถึงนะถ้าเราเรานะไม่อยากจะทำอย่างนั้นอ้อย
เอออย่าอย่านั่นเลย
ป้านี่ไม่อยากจะคิดถึงขนาดนั้นเนาะเราคนดีกันนะไม่อยากจะทำอย่างนั้นแต่ว่า
อืมมันไม่สมควรแหละที่จะทำแบบนี้
เออมันเป็นโรคจิตหรือเปล่าทำไมมันทำอย่างนี้ มึงไม่สงสารมันมันดูแต่ที่สภาพมันอยู่
สภาพดูนะ เหมือนอยู่กองขยะ
เหมือนอยู่กองขยะเลยนะดูขี้ข้านทั้งหมดเลยแทนที่ว่ามันจะปล่อย
มันเข้าข่ายแบบทารุณกรรมสัตว์แบบเนี้ย
อืมทารุณกรรมสัตว์มันนะนี่ถ้าจริงๆนะ เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวจะส่งไลน์ไปให้มันบอกว่าแล้วต่อไปนี้อย่า